คือไม่ใช่คนผิวดีนะ แต่ว่ามันดีขึ้นจริงๆอะคือแต่ก่อนมันแบบ มาไกลขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องผิวขอให้บอก คือต้องล้วงคอ เกี่ยวเหรอ ไม่แต่งหน้าพักหน้าไว้ก่อน เออ ช่วงนี้คือช่วงที่ดีที่สุดในการพักหน้านะคะทุกทุกคน ผิวใสขึ้นยังเห็นได้ชัด ไม่ได้ทาอะไรเลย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  Morning สวัสดีค่ะ มาพบกับ cherrychu อีกแล้วนะคะใน cherrychu Channel ก็วันนี้เชอรี่อยากจะคือนั่งดูรูปสมัยก่อน เฮ้ย เรามาไกลขนาดนี้เหมือนกันเนาะ เนี่ย ดูดิ วิธีการที่เชอรี่จะมาแชร์ในวันนี้เป็นวิธีการที่อัปเดตที่สุดแล้วไปดูกันค่ะ เจ็ด ข้อทำง่ายผิวมาไกลขนาดนี้ทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเชอรี่จะให้ดู step by step เลยว่าผิวแต่ละช่วงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ต้องบอกว่าพื้นฐานเป็นคนไม่ใช่คนผิวดีตั้งแต่เด็กคือเป็นคนผิวปกติอะเด็กทั่วไปแล้วก็เล่นกีฬาหนักมากจนผิวเข้มผิวดำต้องเรียกว่าผิวดำเลยเชอรี่เป็นคนที่เชื่อหนึ่งอย่างว่าถ้าเสียได้ก็ดีได้เหมือนกันอยากผิวดีขึ้นก็ผิวดีขึ้นเนาะอยากให้ดูช่วงวิกฤตผิวนิดนึงวิกฤตผิวทั้งแผ่นหลังและใบหน้า ช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบแพ้หนักมาก ถามว่าเรารู้สาเหตุไหม ตอนนั้นอะต้องบอกว่าฉันได้กินอาหารเสริม แล้วปรากฏว่ามันเป็นอาหารเสริมที่ทำให้มันเกิดการ anti ในร่างกายอะมันลามขึ้นทั้งหน้า ผิวมันแหกหนักมาก ทีนี้มาพูดถึง เจ็ด วิธี เจ็ด ข้อที่ทุกคนทำได้ เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เลย คืออยากจะบอกว่าทุกอย่างสามารถทำได้ใน สิบ นาทีอะจริงๆ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีแรกนอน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 ให้เป็นเวลาค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีผลวิจัยเดี๋ยวฉันจะขึ้นผลวิจัยที่ได้อ่านให้ดูนะคะว่าการนอนเนี่ยจะทำให้ผิวเรามีความอิ่มน้ำและสร้าง barrier เป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราในขณะที่เรานอน และอีกอย่างคือพอผิวเรามีการกักเก็บน้ำตอนกลางคืนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ barrier ของผิวอะหรือว่าเกราะป้องกันผิวเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวของเราจะมีความแข็งแรง ผิวเราแข็งแรงแล้วเนี่ยโดนอะไรนิดโดนอะไรหน่อย ผิวเราจะมีการบล็อกมันโดยอัตโนมัติ research ที่เชอรี่อ่านเนี่ยไม่ได้บอกค่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่เชอรี่มั่นใจว่าประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยมี radiance มากขึ้นทาโลชั่นทาครีมเนี่ยจะสามารถที่จะดูดซึม แล้วก็ซึมได้เร็วขึ้น ผิวเราจะไม่แห้ง ลองสังเกตดีถ้าว่าไหนนอนพอมันจะรู้สึกเลยว่ามันฟูขึ้นอะถ้าเกิดว่าเชอรี่นอนไม่พอพอเวลาสัก สามสิบ นาทีนอนกลางวัน รู้สึกเลยว่าผิวมันฟูมันอิ่มขึ้นจริงๆ ก่อนเนี้ยโชคดีมากๆเลยที่สิวอะมันมาช่วงที่แบบมีเวลามากขึ้นพอดีก็พยายามจะจัดสรรเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยกระโดดลงเตียงนอนเลย แล้วก็ตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้าทุกๆวันแบบนี้เลยนะคะ ข้อที่สอง กินดีนอนไวปล่อยความเครียด basic พื้นฐานเรายังไม่ได้ทำการนอนการกินการบรรเทาความเครียดอะอย่าเพิ่งไปเริ่มใช้โลชั่นอย่าเพิ่งไปเริ่มหาหมอเลยเพราะว่าไม่งั้นจะเปลืองเงินฟรีจริงๆอันนี้เชอรี่กล้าพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเราเกิดมาเราไม่ได้มีสิวถูกปะเพราะร่างกายเราไม่ได้ใช้อะไรที่มันหนักหน่วงอะแต่เมื่อไหร่ที่เราเบรกกฎของร่างกายของเราอะลองสังเกตมันก็จะมีผิวเข้มขึ้นอะผิวคล้ำขึ้นสิวเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกินดีเนี่ยสำคัญมากๆเชอรี่ งดของทอดต้องเรียกว่างดจริงๆนะงดของทอดของมันไปเลย รู้สึกเลยว่าผิวดีขึ้น รู้สึกเลยว่าสิวมันแห้งลง ความมันการอุดตันอะมันน้อยลงจริงๆ ลองสังเกตบางทีอะนอกจากเรื่องตอนที่มีประจำเดือนแล้วอะความเครียดเนี่ยจะไปทำให้หลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดสิวขึ้นนั่นเองปลดปล่อยลองทำใจให้สบายๆลองนั่งสมาธิก็ได้เนี่ยอันนี้คือดีมากๆหรือว่าคุยกับเพื่อนหาทางปลดปล่อยความเครียดให้ได้ถ้าทำได้เนี่ยชลิมั่นใจว่ามันจะช่วยเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนเรามีความปกติสิวเราก็ลดลงเช่นกันค่ะต่อมาจะพูดถึงขั้นตอนการดูแลผิวและเชอรี่อาจจะเป็นคนที่ถ้าใช้อะไรคือทุกคนจะสังเกตได้ว่าจะใช้อยู่นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยอย่างเสื้อตัวนี้ก็คือใช้ ใช้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเชอรี่จะมั่นใจกับทุกอย่างที่เชอรี่ใช้ในชีวิตประจำวันถ้ามันไม่ดีจริงฉันมั่นใจว่าจะไม่เอามารีวิวนะคะจะบอกว่า skincare routine ตั้งแต่เช้าเนี่ยทำอะไรบ้างข้อที่สามเนี่ยคือแค่ล้างก็เปลี่ยนแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งเชอรี่ใช้โฟมล้างหน้าที่มันเป็นแบบมาสใช่ปะแต่ตอนนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่เป็นแบบ routine step มากขึ้นเชอรี่ไปลองใช้ครีมล้างหน้าตัวหนึ่งของเพื่อนแล้วปรากฏว่าเฮ้ยใช้ครั้งแรกแล้วแบบมัน work มากเพราะผิวมันใสเลยเชอรี่ก็เลยทักไปหาพี่คนหนึ่งบอกว่าพี่อยากลองตัวนี้มากปรากฏเขาก็ส่งมาให้เชอรี่ลองเดี๋ยวเชอรี่จะให้ดูว่า skincare routine ของเชอรี่ทั้งหมดในนี้มันมีอะไรนะคะก็อยากจะบอกว่าตัวแรกที่เชอรี่ใช้ที่บอกว่า love มากๆเอ้ยไม่ใช่สิตัวแรกที่เชอรี่ใช้เลยตัวนี้ที่เชอรี่เคยลองแล้วแบบเฮ้ย love มากๆเดี๋ยวให้ดูว่ามันทำยังไงนะคะนี่ตัวนี้เลยปกติจะใช้ micellar ตัวนี้ใช่ไหมแล้ว micellar มันไม่สามารถที่จะ clean ทั้งหน้าได้แต่ว่าตัวเนี้ยเชอรี่ love มากๆลองดูความเย็นของมันนะคะมันเป็น cleansing oil ที่ทำมาจากน้ำมันพืชเพราะฉะนั้นลดการก่อให้เกิดการอุดตันบนผิวหน้าแล้วก็ชอบมากๆเพราะว่ามันสามารถลบทุกอย่างบนใบหน้าได้อย่างอ่อนโยนเดี๋ยวให้ดู testimonial คือแบบสุดจริงๆนะเดี๋ยวเชอรี่จะละเลงทุกอย่างบนใบหน้าแล้วใช้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะเอาทั้งมลพิษที่เราเจอระหว่างวัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เล็กมากๆออกไปกีวีขัดรองเท้ารอยปากกาบนหน้าถ้าอะไรบนหน้าเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่สามารถลบออกได้ตัวเนี้ยลบออกได้มันเป็น cleansing oil และที่ชอบมากๆคือมันเป็นวีแกนอันนี้ของ Dermalogica เชอรี่จะใช้เป็นสาม step แล้วต่อมาก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น special cleansing gel มันจะช่วยในเรื่องของค่า พี เอช บนใบหน้าให้มีความสมดุลทำให้ผิวของเรามีเปราะปากาทำให้ผิวของเราแข็งแรงและนอกจากนี้ตัวนี้เชอรี่ที่ชอบก็คือพอล้างแล้วอะเห็นความต่างทันทีมันจะใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยถ้าช่วยของเรื่องสิวเนี่ย ตัวนี้คือเลิศตัวนี้ก็จะเป็นวีแกนอีกต่างหากเขาจะไม่มีด่างสบู่ที่ทำให้หน้าเรารู้สึกแบบเอียดเอียดหรือแม้แต่แบบลื่นเกินไปอ่ะไม่ใช่ตัวนี้คือกำลังพอดีมากๆนะคะแล้ว step สุดท้ายเนี่ยตัวนี้คือแบบที่สุดแล้วเขาบอกว่าเหมือนนำการล้างหน้าแบบฉบับแบบคนญี่ปุ่นอ่ะมาใช้เลยเขาอะเอาข้าวที่เป็นแบบเม็ดละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย เนี่ยเฮ้ยเปลืองอ่ะขอเก็บเหมือนเดิมนะ ต้องบอกว่า สาม ตัวนี้เป็นตัวที่เชอรี่คิดว่าแค่ล้างหน้าก็เปลี่ยนแล้ว ผิวดี ผิวใส ผิวแข็งแรง ผิวสุขภาพดีอ่ะมันเริ่มจากการล้างหน้าจริงๆนะ หลังจากที่ใช้ step ล้างหน้าไปแล้วเชอรี่ใช้สกินแคร์ตัวต่อไปก็คือมันซึมไวมากๆ มันดูผิวแบบชุ่มชื้นอิ่มขึ้นทันที ถ้าถามว่า สาม ตัวนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด จริงๆจะบอกว่าตัว cleansing ที่ใช้ปัจจุบัน special cleansing gel ก็ชอบนะ จะบอกว่าตัวเนี้ยคือเลิศมาก เขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนเลียนแบบคนญี่ปุ่นมา คนญี่ปุ่นแต่ก่อนเขาจะใช้เม็ดแป้งล้างหน้า เม็ดข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเขาก็จะมีส่วนผสมของมะละกอด้วย ซึ่งมะละกอมันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ย่อยเซลล์ผิวเก่าที่ตายไป ผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้ขึ้นมาแบบดูผิวใสขึ้น ถ้าเชอรี่แบบอยากแนะนำตัวหนึ่งให้กับทุกคนแบบเป็นตัวแรกที่ลองคือตัวนี้เลย ก็สามเซตตัวนี้นะคะเชอรี่เห็นช็อปที่พารากอนก็มีขาย เอ็มโพเรียมก็มีขาย คิสก็มีขาย ลองไปดูกันนะคะ ไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าพารากอนมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้เขาบอกว่ามีลดอยู่เชอรี่ขึ้นราคาไว้ให้นะคะ มันดีเลิศมากๆนะคะ ผิวก็จะแบบ เบอร์นี้ อืม ต่อไปคือโยเกิร์ต <laughs> ตัวนี้ก็คือดู ไม่ใช่กินนะ อันนี้ใช้มาร์กหน้าโดยเฉพาะเลยใช้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่ามันจะมีกรดอ่อนๆที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว มีคนถามเชอรี่เยอะมากว่าแล้วช่วงที่เป็นสิวสามารถใช้ได้ด้วยเหรอคะ ช่วงที่เป็นสิวเห่อหนักๆอย่าเพิ่งใช้ ถ้าเป็นช่วงสิวเป็นหนักสุดๆนะเชอรี่จะใช้คือเบตาดีน แต้มแต้มแต้มมันจะแรงนะสำหรับเชอรี่ แต่ว่าเชอรี่ใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วแม่ให้ใช้แม่เป็นพยาบาลเนาะ ปรากฏว่าเฮ้ยมันเหมือนการสมานแผลอะทำให้แผลเราอะแห้งขึ้น สิวเราหลุดใช่ไหมพอสิวเราหลุดปุ๊บผิวมันต้องการบำรุงที่จะใช้ตัวนี้เลย แต่ว่ารสอะไรก็ได้รส original ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้สามารถทำได้ทุกวันเลยเชอรี่จะทำคือมาตอนเช้าตื่นนอนใช่ไหมแล้วก็ผึ่งแอร์ผึ่งแอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็ล้างแล้วก็ทาครีมบำรุงกันแดดแล้วก็ออกจากบ้านเลยประจำนะคะ ต่อมาพอล้างหน้าเสร็จวันไหนที่เชอรี่ไม่ได้มีเวลาทำโยเกิร์ตก็จะใช้น้ำแข็งลูบหน้าคือผิวมันตื่นขึ้นจริงๆ ผิวของเราเนี่ยมันจะมีความตื่นด้วยน้ำด้วยความเย็น พอมันสดชื่น พอมันเบิกบานแล้วมันพร้อมที่จะรับอะไรจริงๆ และที่มั่นใจว่าเริ่มจากการล้างหน้าและใช้สกินแคร์ที่ถูกลงอะผลที่ได้รับไม่ต่างจากการใช้สกินแคร์ราคาแพงๆแน่นอนค่ะ ต่อมาคือดื่มน้ำวันละสองลิตร คือเชอรี่จะมีขวดแบบนี้ซื้อจาก Shopee ประมาณสามร้อยบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะกรอกน้ำแบบนี้ทุกๆวันเลย ให้กินให้ได้ สองพัน มิลลิลิตร เชอรี่จะพูดสองลิตรตลอดมันเยอะเกินไป <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็น สองพัน มิลลิลิตร เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย จากประสบการณ์ของเชอรี่อะเชอรี่มั่นใจว่าการกินน้ำเยอะๆ มันคือการดีท็อกซ์ร่างกาย การที่ร่างกายเราโดนดีท็อกซ์ไปแล้วอะเติมอะไรเข้าไป เติมน้ำผลไม้เข้าไป กินผลไม้เข้าไปอะมันได้เต็มๆ มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเลยรู้สึกว่าผิวอิ่มฟูมากขึ้น เชอรี่ก็เลยมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าช่วงที่เป็นสิวเนี่ยเชอรี่กินดีท็อกซ์ร่างกาย เพราะเชื่อว่าร่างกายมันเกิดการ toxic มันเลยเกิดออกมาเป็นสิว เพราะฉะนั้นเนี่ยกินน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งและเราเริ่มได้เลยทันทีต่อมาคืองดแต่งหน้า หลายคนจะแบบเออแต่ช่วงนี้คือช่วงที่ดีที่สุดในการพักหน้านะคะทุกทุกคน คือจะบอกว่าเชอรี่เป็นคนหนึ่งที่ช่วงที่ไม่พักหน้าเชอรี่ก็มีเทคนิคในการแต่งหน้าที่ทำให้สิวไม่ขึ้นและไม่อุดตันแน่นอนอะถ้าช่วงที่เป็นสิวจริงๆเชอรี่พักหน้าจริงๆ สิ่งที่ทุกคนทำได้เลยนะคะ อย่าใช้คอนซีลเลอร์เด็ดขาดและทาปากเท่านั้นบำรุงทุกอย่างให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยตอนกลางคืนเชอรี่จะทาเบตาดีนอย่างที่บอกไปแต่ตอนเช้าบำรุงเสร็จปุ๊บแล้วก็ทาครีมกันแดดและทาปากใส่แมสค่ะช่วงนี้คือช่วงที่ดีที่สุดในการพักหน้าและการพักหน้าเราสังเกตว่าผิวเราดีขึ้นเกิดว่าเป็นคนที่เชอรี่สังเกตได้ดีที่สุดคือแม่เชอรี่อยู่บ้านไปทำงานบางทีก็คือไม่แต่งหน้าเลยเชอรี่รู้สึกจริงๆว่าผิวเขาเด็กขึ้นนะเด็กลงเนาะขอแถมข้อสุดท้ายเพราะเชอรี่อยากจะกินก่อนออกจากบ้านแหละนี่เลยอาหารผิวช่วงที่เชอรี่เป็นสิวหนักๆเชอรี่ก็จะกินอาหารผิวตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูแขนก่อนที่จะกินจริงจัง คือมันคืออาหารผิวที่แท้ true ที่สุดแล้ว ผิวเราอะคอลลาเจนของเราอะมันไม่ได้เต่ง มันไม่ได้ตึงตลอด อายุมากขึ้นเรา aging มากขึ้น หรือว่าเราใช้ชีวิตที่มันแบบหนักหน่วงมากขึ้น อะไรมันจะไปทำงานแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมยิ่งอายุมากขึ้นคอลลาเจนไม่สามารถผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการของเรานะ แต่อันเนี้ยเราเติมคอลลาเจนที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับผิวเข้าไปเลย ผิวมันเลยแบบตู้นี้ แล้วก็ช่วงนี้อยากจะบอกว่าภูมิคุ้มกันเป็นอะไรที่สำคัญโคตรโคตรเดี๋ยวจะเติมตัวนี้เข้าไปอีกเป็นเป็นมะเขือเทศอัดเม็ดนะคะหนึ่งแคปเท่ากับมะเขือเทศถึงสามสิบสี่ผลเป็นอาหารผิวที่เด็ดที่สุดแล้วผิวของฉันมันก็จะดีขึ้นอาจจะไม่ใช่คนขาวที่สุดผิวดีไม่แต่ว่ามันดีกว่าที่เกิดขึ้นแน่นอนเดี๋ยวให้ดูรูปนะคะก็อยากจะบอกว่าวันนี้อ่ะมาแชร์เจ็ดเทคนิคที่เชอรี่มั่นใจว่าทุกอย่างเริ่มจาก basic พื้นฐานการใช้ชีวิตของเราถ้ามันดีแล้วอะค่อยมาเริ่มค่อยมาว่ากันว่าจะใช้อะไรตัวต่อไปเนาะนอนให้ดีกินให้ดีใช้ routine ให้ดีแค่เนี้ยเอาแค่นี้ก่อนให้จบแล้วผิวทุกคนอาจจะดีแน่นอนขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็วันนี้สวีดัสสวัสดีไปดูแลผิวกันด้วยดูแลร่างกายกันด้วยไปไหนก็เดินทางปลอดภัยห่างไกลโควิดนะคะ